เริ่มตั้งแต่ค่าจ้างมีให้เลือก2 option แบบแรกเหมาทั้งงานไปเลย คุยกันให้เสร็จสรรพว่างานนี้จะใช้เวลากี่ชั่วโมง แล้วก็ตกลงราคากันไป แต่เพราะบางครั้งงานจะล่าช้าแล้วก็เกินเวลาที่ตกลงกันเอาไว้ ก็ทำให้ดาราสูญเสียรายได้อย่างอื่น ก็เลยเกิด option ที่ 2 นั่นก็คือนับกันเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ค่าตัวก็แล้วแต่ระดับความดังนะคะ เริ่มตั้งแต่หลักพันค่ะ แววว่าที่แพงที่สุดตอนนี้ก็คือชั่วโมงละ 100,000 บาท แต่บอกใบ้ให้นะ ว่าเป็นนางเอกเซ็กซี่ช่องหลายสีค่ะ ทั้งเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมแต่งตัวยังไง โป๊แค่ไหน เสื้อผ้าต้องเอามาเองไหม แล้วก็ต้องออกงานร่วมกับใคร โจทย์เก่าหรือเปล่า หรือต้องห้ามพูดอะไรไหม แล้วต้องทำอะไร โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ ทั้งหมดนี้ตีราคาออกมาเป็นเงินค่าจ้างค่ะ
เดินแบบ แบบอีเวนต์เดินแบบแบบเดินจริงๆอ่ะเป็นแฟชั่นโชว์จริง ๆ ก็คนละราคากันสัมภาษณ์ไม่สัมภาษณ์ถือของไม่ถือของเห็นโลโก้ไม่เห็นคือมันละเอียดมาก
ก็เต็มที่ครับผมบางงานก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีร้องเพลงเราก็จะแถมให้บางทีร้องหนึ่งเพลง เฮ้ยอยากให้ร้องอีกสักเพลงครับพี่ผมแถมให้ไม่ต้องคิดตังค์เพิ่มหรอก
ค่าตัวแบบธรรมดามากเท่าเดิมตั้งแต่แรกเลย
ธรรมดามากนะพอ มาบวกกันมันก็อาจจะแค่แบบขึ้นมานิดหน่อย
ไม่มันอยู่ที่สเกลงานด้วย
เพราะเป็นสเกลงานด้วยใช่
เพราะบางงานมันแบบมาเฉยๆ บางงานแบบมีแบบว่าถ่ายเป็น
ใช่
ad หรือว่าบางทีมีแบบ
ครับ
สัมภาษณ์เพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องแล้วแต่สเกลงาน
ใช่
มาร่วมงานเฉยๆนะไม่ขึ้นเวทีก็แบบหนึ่งหรือว่าจะขึ้นเวทีด้วยถ่ายรูปหมู่แล้วก็สัมภาษณ์และโชว์ก็มีหลายแบบเหมือนกันมันต่างกันเพราะว่า ถ้าพูดถึงให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยมันจะเหมือนกึ่งๆเป็นการโชว์ตัว จะไม่ใช่เรื่องการเดินแฟชั่นการเดินแฟชั่นนี่คือคุณเป็นแค่นางแบบมาเดินโชว์เสื้อผ้า present เสื้อผ้าของเราแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มีสัมภาษณ์มันจะกลายเป็นโชว์ตัวถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่เกิดว่ามุดเขาจ้างแค่มาเดินแบบแต่นักข่าวขอสัมภาษณ์ก็ต้องคุยกับเขาว่าเจ้าตัวยอมไหมถ้าเกิดเจ้าตัวยอมก็จบซึ่งจริงมันก็ยุติธรรมกับนักแสดงนะคะเพราะว่าเขาเองบางทีเขาเองไปทำงานเนี่ยเขาไปเดินแบบก็ได้แค่ไม่กี่บาทแต่ก็ต้องถูกสัมภาษณ์ในขณะที่เขามาโชว์ตัวเขาได้ราคามากกว่า
และเหนืออื่นใด ดาราที่จะได้รับเชิญหรือถูกจ้างไปออกงานอีเวนต์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่กำลังมีประเด็นค่ะ ยิ่งข่าวเช้าหรือว่าเรื่องความรักเนี่ยของโปรดของสื่อเลยล่ะ